ใช่เหรอ
บอลอยู่นะอาเต่า เอายิ้มหวานเลยฮะให้มาคิว โอ้ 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 ไม่หน้าไม่ โอ้ไม่ไว้หน้าเลย ดูพี่มอสจับคนนะดูพี่มอสโอ้โห ล่อแหลมมากนะการจับคนของพี่มอสโอ้โหตายแล้ว
ตายแล้ว
คิวไปแล้ว คิวไขว้มาให้เต๋านี่รับบอลก็เสียงกรี๊ดเลยต้นไม่ได้
โอมโยนมาให้นพพรครับ โยนกลับมาโยนตัดครับ
โดนตัด คิวมาอีกแล้ว ตอบมาให้
เอาไหมเอาไหมติดเต๋า
แมวแล้วไป เต๋าไม่ลง มาที่นพพร เอา
ใจอย่างนั้นน่ะ
คิว3 คะแนนไม่ลง
เอาปั้นปั้นหน่อยปั้นหน่อย ปั้นหน่อย ยิง
โอ้ โค้ชทีมไม่ไหวเลย
อีกทีอีกทีอีกที ยิงทียิงทียิงที เอายิงเดียว
เจ ยิงไกลโอ้โห เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วไปนกมานี่เลย
หักทิ้ง
โอ้โหมีหักโนยิงด้วย ร้ายกาจจริงๆ บอลอยู่ที่คิว ให้มาตอด แมวยิง3 คะแนนไม่ลง
ไปลง rebound
rebound โดยเต๋า ให้มาที่คิว คิวหมุนแล้วยังไง
จ่ายรอบตามมา
ใส่มาแมว ออกมาเต๋าล่าเข้าไปเลย
เต๋า หน้าเจ อีกแล้วหน้าเจไม่ลง
พี่มอสยิง2 คะแนนไม่ได้อีก
นพพรยิง3คะแนนไกลครับ
แล้ว
พี่หมอโยนมาให้เต๋าไปอีกแล้ว เต๋า
จ่ายมาแล้ว
พี่หมอยิง
พอแล้วพี่กลับบ้านได้แล้วครับ2 คะแนนพอแล้วพี่ โอ้โห
หลุดครับ
คิวให้มาเต๋า
ยิงสามยิงสามสามสามไม่ยิงจ่าย
จ่ายมาตอสเลอัพ2 คะแนน